เพื่อนๆครับในคลิปนี้เราจะยังคงอยู่กันที่เรื่องของปีศาจแมวกันอยู่นะครับ เพราะว่ามันยังเหลือปีศาจแมวอยู่อีกหนึ่งตัวที่แอดเนี่ยยังไม่ได้เล่าให้เพื่อนๆได้ฟังเลยไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะ ก็เล่าให้มันหมดๆไปซะดีกว่าว่าไหมครับ แต่เอาจริงนะไอ้เรื่องปีศาจแมวเนี่ยมันก็มีอยู่เยอะแยะมากมายเลยล่ะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะฟังเพิ่มเติมก็ให้คอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวแอดจะจัดให้ คือไอ้เจ้าแมวปีศาจตัวที่3ที่แอดกำลังจะเล่าให้ฟังเนี่ย มันก็ได้มีชื่อว่า โอเกสเนโกะปีศาจแมวแทนคุณนั่นเองครับ ซึ่งสำหรับเรื่องนี้ ถ้าดูถ้าฟังแบบเพลินๆแล้ว ก็อาจจะแบบว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับแมวแสนดีตัวหนึ่ง ที่คอยช่วยเหลือผู้ที่เลี้ยงดูมันมาและให้ข้าวให้น้ำให้ปลาเป็นอาหารแก่มัน แต่พยายามทนๆฟังให้จบนะครับ และเพื่อนๆเนี่ยก็จะได้รู้ว่านรกนั้นมันมีอยู่จริง เรื่องราวของโอเกสเนโกะหรือที่เรียกกันสั้นๆว่าโอเกสะนั้น มันก็มีที่มาที่ไปจากนิทานพื้นบ้านพื้นเมืองของเกาะซาโดะจังหวัดนิงาตะทางตะวันออกของทะเลญี่ปุ่นนั่นแหละ ที่เรื่องมันก็ได้กล่าวถึงน้องแมวที่ก็ได้แปลงร่างเป็นสาวงามและขายตัวไปเป็นเกอิชา เพื่อนำเงินมาตอบแทนบุญคุณหญิงชรานางหนึ่งที่ได้เลี้ยงดูมันเป็นอย่างดีตลอดเรื่อยมา แต่ในวันหนึ่งเมื่อความลับของมันได้ถูกเปิดเผยขึ้น แล้วมันจะมีวิธีจัดการกับคนปากโป้งอย่างไร ก็ไปติดตามรับฟังกันเลยครับ ที่เรื่องมันก็เป็นแบบว่าเมื่อนานมาแล้ว ยังมีหญิงชรานางหนึ่งซึ่งอาศัยอยู่ในบ้านริมทะเลสาบบนเกาะซาโดะ ซึ่งนางก็อยู่เพียงลำพังคนเดียวนะ โดยที่ยายนั้นเป็นคนที่รักแมวมากๆ เมื่อตอนสมัยยังสาวๆ ยายก็ได้เลี้ยงดูแมวเอาไว้มากมายหลายตัวเลย แต่พอยายเริ่มแก่ตัวลงเงินทองที่มีอยู่ก็เริ่มร่อยหรอลงเรื่อยๆ จนวันหนึ่งยายก็ไม่มีเงินไปซื้อวิสกัส ไปซื้ออาหารมาให้แมวมันกินอีกต่อไป ดังนั้นพวกมันจึงได้พากันจากไปทีละตัวสองตัว จนกระทั่งเหลือเพียงเจ้าแมวสามสีแก่ๆตัวเดียวเท่านั้น อ้าว แล้วทำไม มันมีชื่อเหมือนแมวเราเลยล่ะวะ <laughs> บังเอิญนะเนี่ย ซึ่งหญิงชราก็รักแมวตัวนี้เป็นอันมากถึงมากที่สุดเลยละ ในวันที่ยายไม่มีอะไรจะให้อีนางสามสีมันกินแล้วนั้น ยายก็ยิ่งนึกสงสารมันอย่างจับใจ แต่ก็ทำอะไรมากไม่ได้ นอกเสียจากคอยลูบขนของมันไปมาพลางพูดว่า นางเหมียวสามสีเอ้ย ตอนเนี้ยฉันไม่มีแม้แต่เงินที่จะไปซื้ออาหารมาให้เจ้ากิน เจ้าอย่าจากฉันไปเหมือนไอ้แมวพวกนั้นเลยนะ รู้ไหมว่าแกน่ะเป็นแมวที่ฉันน่ะรักมากที่สุดเลย แต่ทว่าในเช้าวันรุ่งขึ้นอีนางสามสีมันก็ได้จากยายไปจนได้ นั่นก็สร้างความเสียใจให้กับหญิงชราเป็นอันมากเลยทีเดียว ที่แม้แต่แมวก็ยังมาทอดทิ้งเธอในยามที่ต้องประสบพบเจอกับความยากลำบากเช่นนี้ เธอได้แต่นั่งร้องไห้อยู่คนเดียวภายในบ้านอันว่างเปล่านั้น แต่ทันใดนั้นเองประตูบ้านก็ถูกเปิดผางออก และก็ปรากฏร่างของหญิงสาวนางหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้น นี่เธอเป็นใครกันนะ ยายจ๋า นี่ฉันเองจ้ะ ฉันคือนางเหมียวสามสีของยายไงล่ะจ๊ะ ยายเคยให้ข้าวให้น้ำฉันกินทุกวัน ฉันไม่ลืมหรอก ตอนนี้ฉันจะขอแทนคุณยายบ้างแล้วนะ ยายอย่าปฏิเสธเลยนะจ๊ะ ฝ่ายหญิงชรานั้นถึงกับตกตะลึงพรึงเพริดไปเลยในทันที ก็หญิงสาวผู้นั้นก็ดูเหมือนผู้คนทุกระเบียบนิ้วไม่มีส่วนไหนเลย ที่บ่งบอกว่าเธอนั้นได้เคยเป็นน้องแมวมาก่อน เจ้าคิดจะทำอะไรนะ หญิงชราเอ่ยถามขึ้นด้วยน้ำเสียงสั่นๆ แต่ก็ยังฝืนพูดต่อไปอีกว่า เจ้าไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะ ไม่ได้หรอกยาย ท่านอุตส่าห์เลี้ยงดูฉันมา ฉันจะไม่ยอมให้ยายต้องทนลำบาก ยากเย็นอย่างนี้ต่อไปอีกไม่ได้อย่างเด็ดขาด นี่แน่ยายจ๊ะ ฉันได้ยินมาว่าในเมืองน่ะ มีคนมาจากเอโดะมาหาผู้หญิงไปทำงานเป็นเกอิชา ยายช่วยพาฉันไปหาเขาผู้นั้นทีนะจ๊ะ และหลังจากนั้นเมื่อชายจากเมืองหลวงได้ประสบพบหน้ากับหญิงสาว เขาก็ต้องตกตะลึงในความงามชนิดที่ว่าควายยังเหลียวหลังมามองเธอเลย โอ้ช่างงดงามอะไรปานนี้โคตรพ่อโคตรแม่งามอะ นี่เจ้าจะต้องได้เป็นเกอิชาที่โด่งดังในเอโดะเป็นแน่แท้เลยทีเดียวข้ารับรองได้ 1,000,000,000% เป็นเวอร์ไปไหมเนี่ย และก่อนการเดินทางกลับไปยังเอโดะชายผู้นั้นก็ได้มอบเงินจำนวนมากให้กับหญิงชราเพื่อเป็นการตอบแทน และเงินจำนวนนั้นมันก็มากพอที่จะทำให้ยายมีชีวิตอย่างสุขสบายไปตลอดชาติกันเลยทีเดียวเชียว เมื่อเวลาผ่านไปหลายเดือนต่อมาหญิงสาวจากเกาะเซโดะ ซึ่งบัดนี้เธอก็ได้มีชื่อใหม่ว่าโอเกสะนั่นแหละครับ เธอก็ได้กลายมาเป็นเกอิชาที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วเมืองหลวง และมีข่าวร่ำลือถึงความงดงามอันน่าหลงใหลของเธอที่ได้แพร่กระจายออกไปไม่เว้นแต่ละวันกันเลยเชียว ในขณะที่เสียงเพลงที่เธอได้ขับร้องออกมานั้น เธอก็ร้องได้อย่างไพเราะเสนาะหูเป็นยิ่งนัก เพราะว่ามันเป็นเพลงที่แปลกๆที่เมื่อได้ยินได้ฟังแล้ว มันก็รู้สึกติดอกติดใจยังไงก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน และที่สำคัญนะ มันเป็นเพลงที่ไม่เคยมีใครได้ยินได้ฟังมาก่อนเลยสักคนเดียว ทำให้ผู้คนจากทั่วสารทิศต่างก็พากันหลั่งไหลมาชมความงามและฟังเพลงของโอเกสะกันอย่างไม่ขาดสาย ในทุกๆคืนที่ภัตตาคารแห่งนั้นจะคราคร่ำไปด้วยเหล่าลูกค้ามากหน้าหลายตาที่ต่างก็อยากจะเห็นเกอิชาชื่อดังแห่งยุคด้วยตาของตนเองสักครั้ง ในคืนหนึ่งก็มีกัปตันพร้อมทั้งลูกเรือได้ขึ้นฝั่งแล้วตรงแนวมายังที่ภัตตาคารแห่งนั้นในทันที เขาได้สั่งอาหารและเครื่องดื่ม Food and Beverage นะ มาเลี้ยงดูลูกน้องอย่างเต็มที่พร้อมกับประกาศก้องว่า เอาพวกเรา คืนนี้ดื่มกินกันให้เต็มที่เลยนะ คืนนี้ลูกพี่เลี้ยงไม่อั้นวัวอะอะอะฮะฮะ ทั้งนี้ที่ผู้เป็นกัปตันยอมเปย์ก็เพื่อให้ได้โอเกสะนั้นมาให้บริการเขากับเหล่าลูกน้อง เพียงแต่ห้องเดียวเท่านั้น โดยที่ไม่ต้องไปบริการลูกค้าคนอื่นๆอีก ทีนี้โอเกสะก็ได้ร้องเพลงพร้อมกับบรรเลงซามิเซนด้วยความไพเราะเพราะพริ้ง เธอได้ร่ายรำอย่างอ่อนช้อยในขณะที่ชาวเรือทุกคนต่างก็สนุกสนานไปกับเธอตั้งแต่บ่ายจนถึงดึกดื่นค่อนคืน เมื่อได้เมากันอย่างหูดับตับกระด้างกันแล้ว ทุกคนก็นอนหลับคอพับคอเพียงกองอยู่บนพื้นห้องเต็มไปหมด จะมีก็แต่เพียงตัวของกัปตันเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ยังครองสติอยู่ได้ แต่ในที่สุดแล้วเขาก็ต้องคลานสี่ตีนเข้าห้องนอนและหลับไปอย่างรวดเร็วเหมือนกัน แต่ทว่ากลางดึกคืนนั้นกัปตันก็ต้องมีอันสะดุ้งตื่นขึ้นด้วยความตกใจ ในเสียงประหลาดที่มันได้ดังขึ้นมาจากห้องข้างๆ มันเป็นเสียงที่ชวนให้ขนหัวลุกเป็นที่สุดเท่าที่เคยได้ยินได้ฟังมาเลยละ เขาค่อยๆชันตัวลุกขึ้นจากที่นอนแล้วค่อยๆสอดส่องสายตาหาช่อง หารูบนบานประตูเลื่อน ที่กั้นระหว่างห้องของเขากับห้องข้างๆนั้น และในที่สุดเขาก็หาเจอ เขาจึงได้แนบตาเข้ากับขอบประตูที่แยกออกเป็นช่องเล็กๆนั้น แต่แล้วเขาก็ต้องถึงกับตกตะลึงพรึงเพริดตัวแข็งทื่อกับสิ่งที่เขาได้เห็น ซึ่งมันก็คือแมวขนาดยักษ์ตัวหนึ่งที่กำลังเคี้ยวหัวปลาที่เหลืออยู่ในจานกับข้าวที่กินกันตั้งแต่เมื่อคืนด้วยความอร็ดอร่อย และไอ้เจ้าแมวยักษ์ตัวนั้น มันก็ยังได้ใส่ชุดเกอิชา และชุดกิโมโนแบบเดียวกันที่โอเกสะได้สวมใส่เมื่อคืนนี้ไม่ผิดเพี้ยน ในพริบตานั้นเอง เจ้าปีศาจแมวตัวนั้นมันก็ได้ชายตามองมาทางกัปตันที่กำลังนั่งตัวสั่นงันงกอยู่ แล้วมันก็ได้พูดขึ้นว่า อย่าได้ไปบอกใครในสิ่งที่ท่านเห็นในตอนนี้นะ เพราะถ้าท่านขืนปากโป้งไปแล้วก็ข้าก็จำเป็นต้องปิดปากท่านซะ Are you understand? ฝ่ายของกัปตันเนี่ยก็ได้แต่พยักหน้างึกงึกงักงัก โดยไม่มีถ้อยคำใดๆเล็ดลอดออกมาจากลำคอของเขาเลยแม้แต่คำเดียว สงสัยกัปตันจะกลายเป็นโรคคอตีบไปซะแล้วมั้ง เขานั้นกำลังเกิดความกลัวอย่างสุดชีวิต แต่พอรวบรวมสติได้ก็ค่อยๆขยับขยับขยับถอยกระเถิบออกมาจากประตูบานนั้นทีละน้อยทีละน้อย พอถึงเวลารุ่งเช้าอากาศท้องฟ้าก็แจ่มใสไร้ซึ่งเมฆหมอกและ PM 2.5 เข้ามาปะปนด้วย สายลมอ่อนๆที่ได้พัดโชยมาซึ่งชาวเรือถือว่าเหมาะแก่การออกเรือเป็นอย่างยิ่ง และพอแล่นเรือออกไปได้สักพักหนึ่งชาวเรือก็พูดกันว่า นี่เจ้าเชื่อไหมว่าตั้งแต่ข้าเกิดมาเนี่ยนะข้ายังไม่เคยเห็นใครงามเท่าโอเกสะมาก่อนเลยวะ และเพลงที่เธอร้องนั่นนะข้าก็เพิ่งจะเคยได้ยินเป็นครั้งแรกนี่แหละ เมื่อได้ยินดังนั้นกัปตันซึ่งยังมีอาการหลอนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนไม่หายก็ได้พูดสวนขึ้นมาว่า นี่นี่พวกเจ้าเกอิชาคนนั้นน่ะ พวกเจ้ายังไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วนางน่ะ อะไรกันอ้ำอ้ำอึ้งอยู่ได้ลูกพี่ มีอะไรก็พูดมาเต็มๆสิจะได้รู้เรื่องกัน ลูกเรือคนหนึ่งร้องขึ้นอย่างหงุดหงิดรำคาญใจ พวกเจ้ารู้ไหมว่าแท้ที่จริงแล้ว เกอิชาคนนั้นน่ะ นางเป็นปีศาจแมว บาเกะเนโกะนั่นไง แล้วเขาก็ได้เล่าเรื่องอันชวนขนหัวลุกที่ได้พบเห็นเมื่อยามดึกในคืนที่ผ่านมาให้กับลูกเรือทุกคนฟัง ทว่าทุกคนบนเรือกลับพากันหัวเราะและบอกว่ากัปตันนั้น ขี้ฮกถังเพได้เสกสรรปั้นเรื่องมาหลอกพวกตนแน่ๆชัวร์ แต่ทันใดนั้นเองท้องฟ้าเบื้องบนที่เคยสว่างแจ่มใสอยู่ดีๆก็กลับเต็มไปด้วยเมฆหมอกดำทะมึน ลมพายุก็พัดกระหน่ำเข้ามาอย่างที่ไม่มีเค้ามาก่อน มันพัดมาอย่างแรงจนทำเอาเรือโยกโคลงเคลงจวนจะล่มแหล่ไม่ล่มแหล่อยู่กลางทะเลนั้น ทุกคนบนเรือต่างก็พากันหุบปากเงียบกริบ ได้ยินแต่เสียงลมจนในที่สุด เร็วๆเข้าเรือจะล่มแล้ว โดยไม่ต้องให้บอกซ้ำสอง ลูกเรือทุกคนต่างก็ตาลีตาเหลือกเข้าประจำหน้าที่ของใครของมันทันที กลุ่มเมฆสีดำทะมึนกลุ่มใหญ่นั้นได้ม้วนตัวอยู่เหนือเรือลำนั้น ฉับพลันร่างของแมวยักษ์ก็ได้ปรากฏขึ้น จากนั้นมันก็ทำการลากตัวของกัปตันปากโป้งให้หายลับไปในอากาศทันที ลูกเรือที่เหลือรอดชีวิตอยู่ต่างก็พากันร้องขอชีวิตกันจ้าละหวั่น ทุกคนต่างก็สาบานว่าจะไม่ปริปากบอกเล่าเรื่องนี้ให้ใครๆได้ฟังอย่างเด็ดขาด และทันใดนั้นเองพายุอันบ้าคลั่งนั้นมันก็ได้สงบราบคาบลงอย่างน่าเหลือเชื่อ ท้องฟ้าก็เริ่มกลับมากระจ่างสว่างสดใสอีกครั้ง เหมือนกับว่ามันไม่ได้เคยเกิดเหตุร้ายใดๆขึ้นเลยแม้แต่น้อย ทุกคนบนเรือต่างก็ปิดปากเงียบและค่อยๆพาเรือลำนั้นให้แล่นออกไปอย่างช้าๆและละทิ้งเรื่องราวของโอเกสะเกอิชาผู้เลอโฉมเอาไว้เบื้องหลังพร้อมๆด้วยกัปตันของพวกเขาที่ก็ไม่เคยมีใครได้พบเห็นฮีอีกเลยล่ะครับ นายท่าน เป็น